โอ้ มาแล้วตัวนะ
ดินด่วน
มาจาก เวียดนามแล้วช่างเก่ง
แต่พุทธแต่พุทธด้วยนะ น้ำขึ้นดินด่วน
สวัสดีครับช่าง
นี่ครับ มาไม่ทันแล้วเนี่ย
ฮะ
แล้ว
มาไม่ทัน ยกลงหน่อยไหม
เคนไปแล้วเคนเอาเคนจ้างเคนเขายกเมื่อกี้นี่
เออ ฮะ โอ้เสียดายมองเห็นไหมนี่มองเห็นไหม
เห็นไปข้างหน้า
มารีวิว ชิก้าน้อย นะครับ เป็นหัว Frr แปลงหน้าครับ น่าจะเป็นหัวตัวนี้แหละ โอ้ยเสียดายมาไม่ทันเขายกขึ้นก่อนแม่โอ้
พี่ไม่บอกว่าพี่จะมาไม่รู้
โอ้ มีบันไดไหมพี่ หรือยังไงปีนขึ้นไปได้ไหม
เดี๋ยวมันไดให้
โอ้เสียดายเสียดาย เปิดฝาข้างหน่อยไหม อู้มาไม่ทัน เสียดายเสียดายช้านิดเดียวเอง สีเดียวกันกับคันนี้แหละ ครับ คันที่ผมถ่ายอยู่ข้างในอ่ะ โอ้โหเสียดายมากเลย ไม่รู้ว่าเขาใส่ชุดแปลงแบบไหนนะ
ง่ายฟังได้
ฮะ
ฝั่งนี้ดูได้
ได้เหรอ อันนี้เหรอรถเจ้าของเขาเนี่ย
ได้มาจากเชียงราย
อู้เชียงรายเลย
กลับเชียงรายเลย
โอ้อ๋อนี่ก็เอากลับเชียงราย
ครับ
ขึ้นได้อยู่ได้เนาะ โอ้นี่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 โอ้เห็นอยู่ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกัน อันนี้นี่ ของแท้เลยเหรอ แท้ไหม
ไม่แท้ขึ้นสดเหมือนเหมือนกันแหละ
อ๋อขึ้นเหมือนคันคันเล็กนะ
ครับ
ขึ้นเหมือนคันนู้นนะ
ใช่
เหมือนกันเลย นึกว่าเอากระจังแท้มาใส่เลย
ไม่มีไม่มีขายอยู่แล้ว
อ๋อ ขึ้นไปก่อน จึ๊บอ้ว โอ้ นี่นี่นี่ อ๋อนี่นะ
อ่านั่นตัวแท้นะ
อันนี้แท้
อ่าขอบแท้
อันนี้ล่ะ
ขอบขอบแท้แต่ข้างในเป็นสแตนเลสอะครับสแตนเลส
อันนี้ล่ะ ขอบแท้
เราขึ้นมือใช่
หืม
แต่กรอบมันน่ะของแท้
นี่เนี่ยของแท้เลย
ใช่
แล้วข้างในล่ะ
ข้างในใช้ขึ้นมือเหมือนกัน
อันนี้ขึ้นมือเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าไอ้ข้างนอกนี่แท้
ใช่
โอ้นี่ นี่ขึ้นมือ งานอันนี้งานขึ้นมือนะครับข้างใน โอ้ อีกคันที่แปลงอยู่ไหนอ่ะช่าง
นะฮะ
อีกคันที่แปลงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในบ้านหัวทุ่งนกใกล้ๆนี่แหละ
ไปดูได้ไหม
ได้ ไม่บอกก่อนว่าจะมาเอ้ย
ผมนึกว่านึกว่าประกอบอยู่นี่เลยแบบ
<laughs> ไม่
จะขึ้นอยู่นี่เลย
แล้วรีบเอากลับแล้ว
อืม แล้วแก้มล่ะแก้ม แก้ม
แก้มก็งานแท้ตัดเอา
แก้มนี่งานงานของจิก้าเลยป่ะ
ของอาจารย์
อืมนี่ อ๋อตัด อันนี้ตัดใส่กันชน ตรงนี้มันจะเข้ากับกันชนตรงนี้นะ และกันชนล่ะ ช่างเก่ง กันชนอยู่ไหน
อะไรนะฮะ
กันชน
การชนอยู่ล่างเดี๋ยวถ่ายได้
อ๋อก็คือขอบตัวเนี้ยขอบแท้นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานสร้างมือนะครับ เอ้า มันใช้ขอบแท้ไม่ได้เหรอเอ้ยมันใช้ข้างในเนี่ยแท้ๆไม่ได้เหรอหรือว่า ความกว้างมันไม่เท่ากัน
อันนี้มันดีกว่าหน่อยมันเปิดปิดได้ปกติ
อืม เสียดายมาก เออ โอ้ ไปเชียงรายครับ มันแท้ นี่ตัดนะครับ ตัดให้มันเข้ากับกันชน ตรงนี้ก็เสริมมาอีกนะครับนี่ เป็นหัว Frr ครับโรบอคอปนั่นแหละ โอ้ ดู คือทำได้ค่อนข้างเนียนมากเลยเนี่ย นี่ มันมีอีกคันอยู่ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวพาไปชม ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูกันชน โอ้ น่าจะมีสามคันแล้วที่แปลง คันนู้นด้วย มาดูข้างในกันครับ นี่กันชน โอ้โห นี่ โอ้สวยงามเลยครับ
นี่ก็เป็น เราเอากันชนสามหกมาไป
อ๋อเอากันชนสามหกมาแปลง
ใช่ครับ
อื
ย่น
ม
นี่ก็ใส่ตาไฟเดิม ตาไฟเดิม
ไฟเดิม
ใช่ไฟเดิม
ไฟเดิมของ
สองสิบ
โรโบคอปอะนะ
ใช่ครับ
ตัวนี้นะใช้อ๋อใช้ไฟตัวนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋อตัวนี้ก็สร้าง สร้างขอบขึ้นมา
อ่า
อันนี้งานสี
ได้สี
อืม อู้สวย
ของตอนแรกเอามาอย่างเงี้ย
ตอนแรกคือเอามาแบบนี้
ใช่
อืม
แล้วเราก็แปลงให้มันได้อย่างนี้
นี่ สุดยอดเลย ใครที่อยากแปลงก็ติดต่อช่างเก่งได้ครับ วันนี้มามาจากเชียงรายเลยเหรอ
ครับ
โอ้
เดี๋ยวรีบกลับเลย
ใช้งบเท่าไหร่ช่าง เบ็ดเสร็จ
ชุดนี้สี่หมื่นห้า ค่าแปลงอย่างเดียว
แปลงด้วยกันชนด้วย
ครับ
สี่หมื่นห้า
ใช่ครับ
อืมแปลงด้วย
นี่ก็ มีสั่งมาแล้วอีกสามคัน
โอ้ เดี๋ยวค่อยมาดูคันหน้าก็ได้คันนี้ดูไม่ทัน
ขึ้นไม่ทันมาไม่ทันไม่รู้พี่ไม่บอกก่อน
โอ้ โอ้
เดี๋ยวมีอีกสองสามคัน
เนี่ย ถ้าผมไม่แวะแถวนั้นก็ทันอยู่
อ๋อ
ผมมัวแต่แวะไง โอ้แต่กันชนสวยมากเลย
ครับนี่ตีเอง ทำเองตีเอง
อืมดูครับ สวยงามเลยครับเนี่ย ไฟเดิมโรโบคอปเลยครับ
อ่าไปเดิมๆเลย
นี่ โอ้ อันนี้ก็ใส่ตะแกรงให้
ได้เสริมตะแกรงให้มันดูมีลูกเล่นหน่อย
อืมสวยสวยสวย เสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ยกใส่เลยวะ
เนี่ย ไปเชียงรายเลย
เชียงรายเชียงรายครับ คันแรกหรือเปล่า
คันสองแล้ว
คันที่สองแล้ว
คันแรกคันขาวไง
ไม่ไม่ที่ไปเชียงราย
อ๋อเชียงเชียงรายคันแรกอยู่
คันแรกเลย สี่หมื่นห้านะพี่น้องติดต่อช่างเก่งได้เลย นี่พร้อมกันชนสวยๆ โอ้โห รอเลย เอาแล้วเราขาจับล่ะช่าง ขาจับเขาไปทำเองเหรอ
จับก็ นี่ฮะ
อ๋อนี่นะ
ครับใช่ครับ เดี๋ยวต้อง
อ๋อนี่เสียบได้เลยเหรอ
อ่าไปใส่ได้เลย
อืม โอ้ อันนี้ก็เสียบปลั๊กได้เลยของเดิม
อ่าของเดิมๆเลย
อืม
อันนี้ก็ถ้าเราใส่ตาไฟด้วยมันจะแพงขึ้นไงคู่หนึ่งก็เป็นหมื่น
เออ โอ้แค่นี้ก็สวยแล้ว
อันนี้ก็ใช้ของเดิมประหยัดหน่อย
อืม
ใช้ของเดิม
ถ้าใช้ถ้าใช้ไฟของสามหกเลยได้ไหมรีไม่ได้
ไม่ได้มันยาวมันยาว
มันยาวเกิน ใช้ไฟเดิมนะครับ
ใช้ของเดิมมันยาว
นี่นะใช่
มันยาวไป
ยาว
ยาวไปใช้ไม่ได้เราต้องย่นเข้ามาเลย
อืม อืมสุดยอดเลย ที่นี่ที่เดียว
ใช่
เออ
นี่ทีเดียว
อย่ายังไม่เห็นที่อื่นทำมันเนาะ มีช่างเก่งอะทำอยู่คนเดียว
ไม่ไม่น่ามีนะ
ใช่
ไม่น่ามีไม่น่ามี
อืม ส่วนใหญ่ก็จะแปลงไงรถใหญ่เลยใช่ไหม
สิบล้อมันแปลงง่าย
อืมมันใช้ของสิบล้อได้เลยแต่นี่มันเล็กเนาะ
มันมันตรงรุ่นนะเอามาใส่ก็ตรงรุ่นมันง่ายไม่ไม่ได้แปลงอะไรมาก
อืม ใช่ งานเยอะครับ นี่ โอ้อันนี้เลย
อ่าไม่ขึ้นสด
อันนี้งานขึ้นสดเลย
อ่า
อื
ก่อนจะได้ไปติดก็แบบนี้
ม นี่นะ โอ้คือตัดเชื่อม โอ้ อันนี้ใส่คันไหนนี่
ก็คันต่อไปนะ
คันต่อไปเลย
อ่าคันต่อไปเลย
อืม
สองคัน
สองคัน
ใช่
กันชนด้วย
ใช่
สี่หมื่นห้า เออ รับแปลงเนี่ย อ๋อไปแล้วนั่น
เร็วเร็ว หากระดาษเอากระดาษมาด้วย
อย่างสวยอ่ะกันชนชอบมากเลย เงาตาแตก
ล่าง
ดู
แ แอล อี ดี ไฟเลี้ยว
อันนี้ แอล อี ดี ของมันเลย
ไม่เราแปลงเอา
อ๋อนี่เสริม
เราแปลงเป็นไฟเลี้ยวไง
อืม
อ่า
โอ้โห
ลองดู
อืม
ติดฝาท้ายหรือเปล่า
โดนปะ พอดีปะ
ใส่นั่นไปเออใส่นั่นไป
น้อยเลยอยู่เดียวกันเลย
โอ้พอดีเลย นี่
สวยพอดี
โอ้สวยงามเลยครับ
ต้องมาไปได้ดิหนู
เอายางรถเล็กเราลองให้เขาก็ได้
ไงเหรอไงเลย อืม
เช่นเดี๋ยวพี่ขอใส่ เช่นไปยืนข้างในนะพี่ใส่รูปหน่อย
โอ้ไปรออยู่เชียงรายนะครับคันนี้
อ่าโอเค
อืมดู งาน สวยมาก
ตัดมือ ล้วน
ตัดมือล้วนๆเลยเหรอ
ครับ
อู้ต้องมีเครื่องตัดแล้วช่าง ไม่ต้อง
มัน
เครื่องตัดเลเซอร์นะ
ตัดเลเซอร์มันลำบากเขียนแบบเลย
เออเนาะเราต้องเขียนแบบเป็นเนาะ
อันนี้เราต้องใช้ฝีมือตัดหน่อย
อืม
นี่ช่างตัดเรา
นี่นะ
ใช่
อันนี้ใช้หินเจียตัดเหรอ
หินเจีย
อุ้ยทำไมตัดได้ดีเถอะ
<laughs>
โอ้โห
พวกเราหินเจียล้วนๆ
หินเจียล้วนๆเลยนี่งานหินเจียครับนี่ไม่ได้ตัดเลเซงเลเซอร์นะครับ โอ้โห ยังไงเลเซอร์อายเลยเนี่ย เอา
เราไหม
ต้องรองไหมนี่ปิดฝาท้าย โอ้แดดก็แรงแรงครับมัน ย้อนแสง
ดีเลย
นี่เลยวางแบบนี้เลยพอดีเลยเป๊ะ
อืม
โอเค
นี่หาลังมาลอง
น็อตมีกระดาษกันหนึ่งไหม
ลังลองตรงนี้
ใครที่สนใจก็สี่หมื่นห้าไม่แพงนะ
ไม่แพง
เนาะ
โอ้ทำยากมาก
ทำยากนะครับหลายวันอยู่
ก็ประมาณอาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์
อาทิตย์หนึ่ง
ถ้างานเยอะก็นานหน่อยนึง
อืม
<laughs> พอรถเข้าหน้าร้านเราก็จะต้องมา
อาทิตย์หนึ่ง
ครับ เราก็ต้องหยุดทำก่อน
สี่หมื่นห้าอู้ รถผมหน้าแปลเหมือนกันนะ
รถพี่ทำได้พอดีนี่
เออ
ตัวเดียวกัน
ใช่
หน้าเดียวกัน
อืม แต่หาเงินก่อนนะ
อืมพี่มีเยอะแล้วอ่ะพี่อ่ะ
เออ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอชมหัวต่อไปเดี๋ยว พามาชมอีกนะครับ เสียดายมากมาไม่ทันแกยกขึ้นก่อนนะครับ อันนี้คือคันแรก ที่แกแปลงรถแกเองยังขายอยู่ไหมนี่ ฮะ
มีคนซื้อก็เอาก็ขายนะ
หรือยังไง มีคนซื้อก็ขาย
ไม่ได้ใช้ <laughs> จอดอย่างเงี้ย
ก็ รถจอดเนาะโอ้ยเนาะ
ไม่ได้วิ่งงานอะไรก็
อืม รถจอด เนี่ย ใครหาไปใช้งานก็มาดูได้ครับที่หนองบุญมากร้านช่างเก่งครับ คันนี้ คันนี้เป็น
แต่แต่อยากวางหัวเหมือนกันนะโครงการเนี่ยเดี๋ยว อยากวางหัวโรบอคอปเหมือนกัน
อ๋อจะวางหัวโรบอคอป นี่ ก็คือคือคือที่ช่างเก่งแปลงนี่ ฝาตัวนี้ฝาเดิมใช่ไหม
ครับฝาเดิม
ฝาเดิม
ฝาไฟเดิม ฝาไฟใช้ฝาไฟเดิม
อันนี้ล่ะ
ของใหม่
อันนี้ของใหม่เลย
ครับอันนี้ต้องของใหม่ของจิก้า
ของจิก้าเลยตัวนี้
ครับ
ฝาเดิม
ครับ
อืม
ใช้แค่ฝาเดิมอย่างเดียว
แล้วไอ้ครอบไอ้ครอบเลนนี้ ก็
ของใหม่หมด
ของใหม่แต่ว่าด้านในเนี่ยดัดมือ
ครับ ครับ
เออประมาณนั้นครับ อันนี้ก็ถอดทิ้ง ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ก็สวยไปอีกแบบเอาถ้าเราแปลงหน้าอย่างนี้เราต้องแจ้งขนส่งไหม ฮะ
ไม่ต้อง
อ่าแล้ว มันไม่ใช่หน้าเดิมแล้วเดี๋ย
มันก็รุ่นเดิมมันก็เหมือนกับสามหกเราแปลงจิก้านั่นแหละ
เหรอ
เหมือนกันเลย
ก็ในเล่มมันไม่ใช่รูปจีก้าเนี่ยใช่ไหม หรือยังไง
ก็มันอยู่ที่เราไปจด
รู้ดิ ไม่ถ้าอย่างนั้นก่อนก่อนที่เราจะไอ้นี่เราก็ต้องถ่ายรูปไปก่อนดิใช่ไหม ลงเล่มใหม่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
มันค่าใช้จ่ายไม่น่าไม่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่เท่าไหร่หรอกเนาะ
ครับไม่เท่าไหร่
อืมแปลงหน้า
รถเรามันก็ตัวเดิมหัวเดิมแชสซีเดิม
เออ
เครื่องตัวเดิม
ครับ น่าจะเสียค่าแปลงอยู่เนาะ ลงถ่ายรูปลงใหม่ ลงเล่มใหม่ เพราะว่าหน้าไม่เหมือนเดิม โอเคครับประมาณนี้ครับ